แม้ด่านชายแดนบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีนะคะจะปรับเวลาเปิดปิดนะคะเป็น 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาตลาดการค้าชายแดนนั้นก็ยังคงคึกคักค่ะแต่ว่าผู้ค้าไทยกัมพูชาได้เผยนะคะว่ารายได้ลดลงชัดเจนก็วอนให้ทั้งสองประเทศเร่งเจรจาขณะที่เจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกประชาชนนะคะทางด้านพาณิชย์จังหวัดก็แนะปรับแผนขนส่งสินค้าค่ะ หลังจากมีประกาศเลื่อนเวลาเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรียังคงคึกคักร้านค้าภายในบริเวณตลาดยังเปิดให้บริการเหมือนปกติทุกร้าน ชาลีบุญทรงผู้ประกอบการจำหน่ายเสื้อผ้าและเครื่องนอนในตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมนานกว่า 10 ปีเล่าว่าเวลาเปิดปิดด่านที่ลดลงทำให้รายได้ลดลงด้วยเป็นเหมือนกันทุกร้านส่วนปัญหาระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นอยากให้รัฐบาลทั้งสองประเทศหันหน้าพูดคุยกันอย่างสันติยังไงคนไทยคนกัมพูชาก็พี่น้องกัน
เราเคยเปิดร้านด่านเคยเปิด6โมงเราเข้ามาเตรียมของประมาณ6โมงครึ่งเราก็ได้เปิดร้านแต่ตอนนี้ทางไทยเปิด8โมงทางเขมรเปิด9โมงฝ่ายทางเขมรเขาจะมาซื้อของใน ร้านเราหรือในฝั่งเรามันจะเป็นเรื่องยากลำบากเพราะการสูญหายมันจะหายไป6ชั่วโมงโดยเปล่าประโยชน์ตอนนี้เราลดเวลาและเวลาบีบอย่างน้อยบ่าย2โมงครึ่งเราต้องปิด คือเราอยากให้อยู่กันแบบสันติวิธีฮะโดยการที่ว่าไม่ให้มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราอยู่กันแบบบ้านพี่เมืองน้องทางกัมพูชากับทางเราเขตนี้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องครับ
สำหรับบรรยากาศบริเวณด้านด่านชายแดนบ้านแหลมเจ้าหน้าที่ประจำหน้าด่านทั้งทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้เร่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนที่ต้องการเดินทางข้ามแดนพร้อมกับอำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางและการขนส่งระหว่างประเทศโดยทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับแนะนำให้วางแผนการขนส่งสินค้าให้สอดคล้องกับเวลาทำการของทั้งสองประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงความล่าช้าและลดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ
ช่วงนี้อยากจะบอกกับทั้งนักธุรกิจผู้ทำการค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งการค้าชายแดนหรือว่าการส่งออกจากพื้นที่บริเวณรอบๆกรุงเทพมหานครจากโรงงานแถวๆนั้นว่าอาจจะต้องตรวจสอบเรื่องเวลาเผื่อเวลาการข้ามด่านสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรา ทำให้เวลามันสั้นลงมานะครับจากเดิมเนี่ย ปิดตอน4 ทุ่มนะครับก็ตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็นทุกคนจะต้องทำให้เรียบร้อยในการผ่านพิธีการต่างๆทางด้านศุลกากรเพื่อการส่งออกนะครับก็อยากจะให้นักธุรกิจนะครับผู้ส่งออกและค้าชายแดนเนี่ยได้ปรับตัวในเรื่องของเวลาให้เป็นไปตามที่ฝ่ายความมั่นคงได้ประกาศเอาไว้ครับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเวลาการเปิดปิดด่านระหว่างประเทศที่กระทบการค้าขายระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน การแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีเพื่อยุติสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ณ ปัจจุบันจะเป็นผลดีต่อทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประชาชนของทั้งสองประเทศ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน